สวัสดีครับ ของเล่นที่มีการเคลื่อนไหวชิ้นแรกของลิก้าครับ
ของเล่นพ่อเรา
<laughs> เป็น Iron Man ครับ Iron Man ไม่ไม่ไม่อมลูก <laughs> Iron Man กินไม่ได้ครับ Iron Man เอาไว้เล่นครับ ก็อ่าเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ชิ้นแรกของลิก้าครับ ปกติแล้วลิก้าจะเล่นอะไรที่เป็นลักษณะที่เหมือนเป็นปุ่มกดมีเสียงเป็นอ่าเสียงเพลงหรือ A B C D E แต่ว่าครั้งนี้นะครับลองให้เขาเล่นเป็นหุ่นยนต์ครับ ลิก้าอายุสิบเอ็ดเดือนครับ วันนี้เป็นวันเรียกว่าครบสิบเอ็ดเดือนไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของเขานะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เขา ก็สนใจที่จะเล่นนู่นเล่นนี่หลายอย่างเลย ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาให้เขาลองเล่นครับ ก็ เขาก็ยังดูแบบว่างงๆ คือ ถ้าเราวางไว้เฉยๆครับ พฤติกรรมของลูกนะครับ ก็จะจับแล้วก็จะกระแทก แล้วก็จะบิดไปบิดมา รวมถึง เอา เข้าปาก ก็จะเป็นพื้นฐานของทารกนะครับ ที่อายุประมาณใกล้หนึ่งขวบ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเดินได้เอง และมีเสียงเพลงและมีไฟครับ ก็จะเป็นสามองค์ประกอบที่เกิดขึ้น เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมของเขานะครับ ว่าเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไร ถ้าเป็นอะไรที่ เรียกว่า วางเฉยๆ ไม่มีอะไร เขาก็จะสนใจบ้าง ไม่สนใจบ้าง บางทีก็ เรียกว่าเพิกเฉยนะครับ ก็ มาดูพฤติกรรมของเขานะครับ ว่าเขาจะสนใจมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเราจะมาเปิดสวิตช์ครับ มองตาไม่กระพริบเลยครับ ดูแล้วเขาจะไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นวัตถุที่ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงวางอยู่เฉยๆ เขาจะจับครับ แต่อันนี้มีทั้งไฟมีทั้งเสียงแล้วก็เต้นได้ครับ ไม่สนใจครับ หรือเขากำลังกินกล้วยอยู่ อยากเล่นก็อยากเล่น อยากกินเหรอลูก อ๋อ สรุปแล้วของเล่นชิ้นนี้ อาจจะไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับสำหรับทารก อายุใกล้หนึ่งเดือนครับ เพราะว่าเขาก็ดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ
ไฟอ่อนเหรอ
ถ้าเป็นของเล่นที่เขาชอบครับ เขาจะหยิบบ่อยมาก แล้วก็ อ่า จะเอามือตีตี แล้วก็จะเล่นไปเล่นมาครับ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเฉยๆครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปวางข้างล่างนะครับ ว่าเขาจะสนใจลงมาดูไหม ถ้าเป็นของที่เขาชอบเขาจะ สนใจไขว่คว้าแล้วจะเอามือจับครับ แสดงว่าอาจจะเป็นบทสรุปว่า อ่า เด็กอายุ ประมาณหนึ่งเดือน อ่า ไม่ใช่หนึ่งเดือนครับ หนึ่งปีนะครับ สิบเอ็ดเดือน เขาน่าจะชอบอะไรที่เป็นปุ่มกดมากกว่าครับ แล้วก็ อ่า กดแล้วมีเสียง แล้วก็สามารถแบบว่า อ่า กดเปลี่ยนตามที่เขาต้องการได้มากกว่าอุปกรณ์หรือของเล่นที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเด็กโตมากกว่า ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังคิดว่าจะซื้ออะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กับลูกอายุหนึ่งปีก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าลิก้าเฉยๆ นะครับ ก็จับบ้างครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเหมือนอยากได้อยากกอดอยากเอามาเล่นใกล้ๆ อย่างตุ๊กตาเขาจะมีตุ๊กตาที่เขาชอบ เขาก็จะเอามาไว้ใกล้ๆ แล้วก็จะหอมจะกอด แต่ว่าตัวนี้ก็แค่จับจับเฉยๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถเหมือนกับแบบว่า ควบคุมหรือ กอดได้ หรือกดแล้วเสียงเปลี่ยนไปตามที่เขาต้องการครับ ก็แค่จับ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 ธรรมดาครับ ผมเชื่อว่าอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นเด็กโตกว่านี้หน่อยนะครับ ก็น่าจะเป็น เด็กช่วง สามขวบสี่ขวบเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นที่เกินวัยไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นหนึ่งข้อมูลนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
อืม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 